ทำแกงส้มชะอมไข่กันนะคะ จากน้ำแกงส้มสำเร็จรูปที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้เราจะเจียวไข่ชะอมก่อน ไข่ห้าฟองนะคะ แล้วเราก็จะใส่ชะอมไปสักสองหยุบนะคะนี่นะคะ ให้มันหนาๆนิดนึง เราทอดไข่ชะอมนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปปรุงรสชาติอะไรนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ว่าจะทานกับน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิก็มีรสชาติ ทานกับทานกับแกงส้มนะคะ แกงส้มเราก็ปรุงสำเร็จรูปไว้ เติมน้ำมันพืชไปไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันพืช ค่ะ เราก็ใส่ชะอมไปเลยนะคะ ทองอีกนะคะ นะคะ ค่อยๆกลับด้านไป ชะอมไข่ก็ทอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชะอมอย่างเดียวนะคะ แม่ขุนทองเคยทำหลายอย่างนะคะ ทั้งผักบุ้ง นะคะ บรอกโคลี ค่ะ แล้วก็ถั่วงอกอะไรพวกนี้นะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ สารพัดผักใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็ทานอร่อยเหมือนกันสำหรับแกงส้มนะคะ หรือจะทานกับน้ำพริกอะไรได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นชะอมไข่ที่เราทอดแล้วเป็นชิ้นๆนะคะ ตามชอบจะเล็กจะใหญ่อะไรตามใจเรานะคะ ก็เรียงไว้ในถ้วย ค่ะ ก็เตรียมเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้มีกุ้งนะคะ หรือเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำแกงส้มที่เรา ไปฟรีซไว้นะคะ พอเราจะทานตอนเช้าอย่างนี้นะคะ อีกวันหนึ่งเราจะทานเราก็มาไว้ในช่องธรรมดาก่อนนะคะ ให้น้ำแข็งละลาย เราก็จะเทใส่หม้อนะคะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ให้เดือด เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อกุ้งลงไปนะคะ ค่ะ น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ อันนี้ใครจะปรับปรุงรสชาตินะคะ จะเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง หรือเพิ่มรสชาติเค็มอะไรก็ว่า ค่ะ กุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ แม่ขุนทองก็จะมีใบมะกรูดฉีกนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ตักน้ำแกงกับกุ้งนะคะ ลงโรยบนตัว ของชะอมไข่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มชะอมไข่ทอดนะคะ กับกุ้ง นะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ